Naked Show เชิญท่านมาสำราญสำราญกับ Naked Show
ทอล์กสามมาในวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นพี่ใหญ่ใจดีคนนะฮะ เจอเธอทีไรก็ฮาทุกที วันนี้นัดเธอมาคุยแบบสบายๆครับพี่ซันนี่ยูโฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่พี่ซันนี่ให้เกียรติมาในรายการเรานะฮะ ผมให้สิทธิ์พี่ซันนี่ในการเนี่ยเลือกหนุ่มๆคนไหนก็ได้นะฮะ สามารถเรียกมาจับเล่นได้ตามใจชอบเลย
ถือว่าเป็นสิทธิ์
เออ
โอ้ยแม่เจ้า
เลย
ขออมเลยได้ไหม
เอา
เฮ้ย
จับดูก่อนจับดูก่อน
เช็คของกันพี่
อ่ะสามารถจับพิธีกรได้
อันนี้บ้าง
จะดีแล้ว
อันนี้มันหนักไปทางยาวหรือหนักไปทางอะไร
ยาวฮะ
อะไรยาว
ยาว
ยาว
นี่นะฮะพี่หัวเข่าอยู่ตรงหัวเข่าเนี่ยปลายมัน
โอ้ยตายแล้วนั่นพิการแล้ว
รู้รู้เยี่ยว
อะไร โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
นี่อะไรรูเยี่ยว
รู้เยี่ยว
ฮะ
จริงๆเหรอ
ผมจริงฮะ
ถามจริงเคยฟันกระเทยป่ะ
มันเป็นโรคกลัวกระเทย
เคยไม่เคย ใช่
ทำไมอ่ะ
เนี่ยไปถูเนื้อ
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวพี่ไม่ได้กลัวแต่
ถูเนื้อต้องตัว
ได้ถึงต้องตัวได้
นี่นี่
ทำไมอ่ะ
นี่นี่
กลัวทำไมวะ
นี่ เอาแล้วเออ เดี๋ยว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 ถามกันปากเปล่าก็ได้เออ
ทำไมอ่ะ เออเออ ไม่คือแบบเห็นแล้วเหมือนอีกัวน่ามากแบบ
ถามกันปากเปล่าก็ได้เออแหม
เออเหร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 อไม่ได้เลยเมื่อกี้เกือบแล้วลิ้นเกือบพันละอีกนิดเดียวเอง
กูโดนแล้ว
ไปนี่เหงื่อเหงื่อแตกทีเดียว
บ้าผมก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้กลัวไม่ได้อะไร
พี่ พี่ซันนี่ฮะอัปเดตชีวิตกันหน่อยทุกวันนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
โอเค ก็ทุกวันนี้ก็คือดูดวงร้องเพลงแล้วก็ทำ beauty club ก็จะมีพวกอาหารเสริมมีครีมอะไรอยู่
อืม
ยี่ห้อ Active by New Way ค่ะก็จะมีทั้งคอลลาเจนด้วยมีทั้งตัว
อ๋อ เออ อ่า
Active Sunny Slim ที่ใช้ลดน้ำหนักด้วยแล้วก็มีเดือนแรงเดือนแรงนี่จะเป็นสินค้าที่ขายดีมากเพราะว่าเป็นสเตเอ่อเซมเซมเซลนะครับเป็นเซรั่มจากกล้วยไม้
อืม แล้วก็ในวงการบันเทิงก็ออกทีวีกันเป็นระยะระยะ
ก็เป็นระยะระยะไป
ถ้าจะไล่เรียงกันจริงๆแล้วซันนี่ยูโฟน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศนี้ที่โด่งดังจากการเป็นผู้ชายและกลายมาเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะมันมีมันมีมันมีอยู่สี่ตำนาน
อ่า
เอ่อจะเล่าให้ฟังว่าคือหนึ่งเป็นบอยแบนด์วงแรกของประเทศไทย
อ่าคือสองแล้วอะไร
อ่ะ สองก็คือเป็นเขาเรียกว่าคนอยู่ในวงการก็อ่ะดาราคนหนึ่งดาราชายคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเป็นกระเทย
อ่าเต็มเหนียว
โผล่มาคือมาเต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวนัดเกี่ยวได้เลย
อ่า นมก็มีให้
อ่ะมีให้หมดแต่อย่างหลังไม่มีนะ
อ่าโอเค
เออยังยังไม่ยังไม่มีอาการแปลงเพศใดๆเกิดขึ้น
คือ อันนั้นคือตำนานที่สองอ่ะ
อย่างที่สามคือไปทำศัลยกรรมแล้วเน่าแล้วก็ออกมาแฉให้รู้เลยว่ามันเน่ายังไงอะไรยังไงส่วนเรื่องที่สี่กลับมาคราวนี้ก็คือกลับมาก็เป็นเรื่องดูดวง
อืม
ก็เป็นกระเทยคนแรกที่ดูดวง
แหมนี่ก็เป็นเจ้าของปรากฏการณ์นะเพราะนั้นเราว่ากันแต่ละปรากฏการณ์เลยดีกว่า
สี่ตำนาน
วงยูโฟ
อ่ะ
ตอนนี้นะน้องๆอยู่ที่บ้านเนี่ย search เน็ตกันจ้าละวันเลย ให้เจ้าตัวเนี่ยเล่าจากปากเลยมาวง ยู โฟร์ มันเริ่มมาได้ยังไง
มันเกิดในรัชสมัยไหนฮะ
โอ้โหถุยเถอะ <laughs> จะสมัยไหนที่มันสักหลาดเหลือเกินเนอะ
ตาเก่าเหลือเกิน เออ
จริงๆแล้วมันคือตอนประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยไปประกวดร้องเพลงที่สุดท้ายก็คือเวทีของ Sony Music Audition พอไปประกวดเสร็จก็บอกว่า เออคุณน้องดูท่าทางว่าถ้าขึ้นเวทีเป็นผู้ชายได้เนี่ยจะเก๊กแมนได้ไหมเขาถามแบบเนี้ย
อ๋อคือตอนคือตอนนั้น
วงวงสวอนวงสวอนวงสวอนอยู่แกรมมี่เขาถามก็เลยบอกว่า
อ่าสวอนโอเคคุณเต้วงสวอน
แล้วแล้วมันแล้วมันได้ตังค์ไหมอ่ะบอกได้ตังค์นี่ทำแล้วได้ตังค์บ้านเราจนมากไง
อ่า
บอกทำได้เป็นผู้ชายได้
อ่า
อ่ะไปคิดมาว่าจะทำยังไงทีนี้เล่นไปคิดไปเล่นดนตรีก็ไม่เป็น
นี่นี่คือนี่นี่ตอนหล่อๆเลย
โอ้โห
ตอนนี้เลย
หล่อ
เออ
ซึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยกับคนรอบข้างเนี่ยเรามีการออกแบบว่าแต๋วๆละ
จริงจริงจริงอะจริงๆไม่จริงๆก่อนหน้ารูปนี้ที่เป็นที่เป็นอย่างนี้เนี่ยคือจริงๆก็คือแต๋วแล้ว
แต่ออกทีตอนนั้นผมไม่รู้เลยนะดูทีวีผมไม่รู้เลยว่า อ่า
แต๋วเลยแหละแต๋วเลยแต่ว่ายอมแบบตัดผมยอมแบบว่าไปเล่นกล้าม
อ๋อ แต่ว่าขนาดไหนพี่ไว้ผมยาวเลยอะฮะ
อ่า
คือไว้ผมยาวแต่ไม่มีนมไม่มีอะไรเลยแหละ
อ๋
อืมแต่ก็เดิน
แล้วก็อ่า
อ
ชกช้อยอะไรอย่างนี้
คือช้อยเลยพอร้องเพลงคืนนี้ไงก็คือตอแหลแขกปกติเลย
อ่า อืม
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปลองคิดดูเราก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นถ้าเล่นดนตรีเป็นขอแบบเต้นไปร้องไปสมัยก่อนเขาก็จะตกใจว่าคือเฮ้ยวงเขามีแต่มายืนเล่นกีตาร์ตีกลองทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแบบนี้ไงเราบอกว่าก็ลองทำดูไม่เห็นจะเสียอะไรเลยก็เต้นไปร้องไปได้ไม่เป็นไรก็เลยไปรวบรวมสมัครพรรคพวกมาหาแบบหนุ่มลูกครึ่งแบบตัวสูงเหมือนกันอะไรเพราะว่าตัวเป็นคนตัวสูงไงก็หาคนแบบตัวสูงเหมือนกันก็สี่คน
อืม มีเบียร์
มีเบียร์เบียร์แล้วก็มีเคนมีนิกมีซันนี่แล้วก็เบียร์ก็มาเสียตอนปีสามหกออกชุดเดียวก็
เคน อ่า
เป็นข่าวอีกเพราะว่าเบียร์ตาย
อ่า
ก็มันเป็นสี่คนไม่รู้มันตายคนนึงตายคนนึงเป็นกระเทยทำไมวงนี้อาถรรพ์ขนาดนี้
ตอนตอนนั้นรู้สึกไงฮะเวลามีแฟนคลับผู้หญิงมาโอ้ยกอดมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน ก็ไม่เป็นไรก็รับเอาไว้แล้วก็ส่งให้เพื่อน
กรีดมัน ต้องบอกว่า ยู โฟร์ นี่ถือว่าเป็นบอยแบนด์ที่ดังมากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะสาวกรี๊ด
เออ
จะบ่อยฟังไปร้องตามคอนเสิร์ตเลยที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาเปิดโรงแรมให้นอนเนี่ยก็จะนอนห้องละสองคนใช่ไหมพอไปสี่คนก็ทุกคนจะต้องมีการโอนให้ออกกันว่าใครต้องนอนกับอีซันนี่
อ่า
คือที่โอนให้ออกไม่ได้อยากจะนอนนะคือจะหนีกูนั่นแหละคือโอนให้ออกกันใหญ่เลยแล้วพอใครมานอนกับเราปั๊บเนี่ย
เราแต่เราแปลว่าอะไรเราก็ไล่จับเพื่อนในวงเนี่ยเหรอฮะ
ไม่ไล่ค่ะไม่จับไม่ยุ่งอะไรเลยจนกระทั่งอีนิกมีวันหนึ่งนอนนอนอยู่หันมาถามเฮ้ยมึงไม่อยากทำอะไรกูบ้างเลยเหรอวะ
เฮ้ยถามอย่างนี้เลย
เออเพราะมันคือเราผิดปกติมากไงไม่เคยไปแตะเนื้อต้องตัวอะไรใครคนอื่นเขาเลยอ่ะอ่าเขาก็ถามเราบอกว่าก็ไม่เพราะว่าถ้าถ้ากูแตะแล้วแตะไม่ได้ตลอดกูไม่แตะเราขี้เกียจ
อ่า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  นี
ขี้เกียจขี้เกียจบิ้วตอนแรกแล้วกูต้องไปเสร็จเองกูไม่ไหวว่ะ
่ โอ้โห
รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลานอนใครนอนกับเราแรกๆเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องเป็นปัญหาไงแต่พอนอนไปนอนมามันมีข้อดีอยู่
อ่า
เพราะว่าชะนีเนี่ยจะเข้ามาจิกซันนี่ก่อนเสมอ
อ่า
ในสี่คนนี้คือจะมีเสน่ห์กับชะนีมากชะนีจะมาแล้วก็จะโกยไว้โกยไว้โกยไว้พอได้เสร็จก็ส่งให้เพื่อนฟัน เออ มัน ก็ช่วยไม่ได้อ่ะช่วยไม่ได้คือก็กูฟันไม่ได้ก็ฟันไปแล้วกันแต่บอกก่อนว่า
เออ
ถ้าถามว่าในอวัยวะเพศที่เป็นเพศชายเนี่ย กูซิงแน่
อ่า
อ่า
ไม่ใช่
โอเค
กับชนีนะ
โอ้โห
อืม
<laughs> นึกอะไรอยู่เนี่ย อะไรนึกอะไรอยู่
ไม่ไม่
นี่หน้าแบบสันดานมันออกเลยอ่ะนี่ขนาดใส่ขนาดใส่แว่นดำนะ โทษโทษนะคะกูเห็นชัดมากอ่ะ โอ้ยแม่เจ้า
เรื่องเรื่องลงอย่างนี้ตลอด
เออนั่นแหละนั่นนั่นคือความเป็นยูโฟในสมัยนั้น
เออ อ่าใช่
แล้วก็แยกย้ายกันไปจากการปิดของกันอย่างนั้นเลย
แน่นอนว่าสมัยก่อนเวลาเวลาเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีรถแห่
ฮะ
รถแห่อะไรแห่ทั่วเมืองคนก็จะมุงกันแบบสาวๆก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วพวกนี้รู้ดีเนาะมันจะรู้นะว่าเรานอนโรงแรมอะไรห้องอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วรำคาญอ่ะ
อืม
ก็แบบเปิดประตูห้องมันเนี่ยคือแบบทำไมมันดักอย่างนี้วะบิดไปบิดบิดเปิดมาผู้ชนีแม่งทะลักพลั่งเข้ามาในห้องอย่างเงี้ย
โอ้โหมารอหน้าห้องเลยฮะ
คือมารอหน้าห้องเลยคือทำไมอะแบบ
ชั้นบนเลยเงี้ยเหรอฮะ
ใช่หน้าห้องโรงแรมเลยที่เรานอนน่ะไม่ใช่หน้าโรงแรมนะหน้าห้องที่เรานอนนั่นแหละ
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมเป็นบอยแบนด์มันสบายเป็นพิธีกรเนี่ยเหมือน
เออ
เออ
ไปเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยต้องสั่งมาตลอด ยืนหน้าห้องเนี่ยมีมีบี bellboy มารอแล้วก็ยืนกันเต็มเลย
เออ
แล้วน้าไม่ห้ามอ่ะ
ไอ้ที่กูก็เลือกไว้ตัวหนึ่ง
เออเออเป็นก็ดีไปอย่างเนาะ
เออ เออ
เออ
เออ
อ่ะเสร็จปั๊บนี่ไงสาวๆนี่มาหน้าห้องเลย
อาสามาหน้าห้องก็คือก็คอยโกยให้เพื่อนไปแล้วก็เราก็ไม่เอาหรอกแล้วเราก็บอกเพื่อนๆว่าอะไรก็แล้วแต่คือขอให้เพื่อนมีความสุขเราโอเคแต่จริงๆแล้วคือหาเรื่องเพราะเดินแลดหาผู้ชายก่อน
อ่า แล้วมีเรามีได้ไหมหรือว่าหรือไม่ได้มันต้องเป็นความลับห้ามไปจิกผู้ชายแฟนแฟนคลับกินเด็ด
เออ
ไม่ไม่มีความลงความลับเป็นคนหน้าด้านมากคือกูก็จิกตรงนั้นแล้วของกูนั่นแหละ
ขาด อ๋อ
อย่ามายุ่งกับกูกูอยากจะเสร็จของกูเหมือนกันก็จิก
ตำนานแรกนะตำนานการยู
ตำนานแรกตำนานแรกคือยูโฟนะเดี๋ยวไปจำเรื่องอะไรก็
เออ
เออ
ไม่รู้
อายูโฟ
ตำนาน
คือเรื่องยูโฟตำนานที่สองก็คือเป็น เป็นดาราผู้ชายที่กลายเป็นผู้หญิง
เออ
ใช่ก็คือเปิดตัวเลย
จุดเปลี่ยนมันคือยังไงพี่
จุดเปลี่ยนคือความระยำเข้ามาเยือนชีวิต
อืม
เพราะว่าพอคีตาปิดปั๊บเนี่ยคอนโดก็โดนยึดบ้านโดนยึดคอนโดโดนยึดเพราะไม่มีเงินจะส่งแล้วไง
อืม อืม
ก็ต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานร้องเพลงวันละสองร้อยกว่าบาท
อืม
อ่านั่งรถเมล์ไปก็เป็นซันนี่ยูโฟนี่แหละก็เซ็นลายเซ็นอยู่บนรถเมล์บ้างใครจำได้สมัยก่อนไม่มีมือถือแบบนี้หรอกมาแชะแชะแชะอย่างเงี้ย
อืม
ก็มามีเศษกระดาษแล้วก็เขียนใส่ตัวรถเมล์ก็มีก็นั่งรถเมล์ไปร้องเพลงวันวันวันจนกระทั่งแบบแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครจ้างเล่นละครแล้วแน่ละ
อืม
ไม่มีใครจ้างเดินแบบละไม่มีการถ่ายโฆษณาไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่เป็นเกี่ยววงการก็เลยรู้สึกว่า เออกูปล่อยให้ผมยาวเหมือนเดิมดีกว่าเออกูเริ่มแต่งหน้าเหมือนเดิมดีกว่ากูเริ่มแบบว่าปล่อยเล็บยาวคือเริ่มทำตัวเป็นตัวของตัวเองดีกว่า
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าพอทำไปแล้วเวลาไปร้องเพลงคืนเนี่ยลูกค้าชอบ
อืม
ไอ้นี่มันแกล้งกระเทยเหมือนว่ะ อ้าวเสือกมาอะไรเนี่ยตอนกูเก๊กก็หาว่าอะไรยังไงพอมึงมาเป็นจริงหาว่ากูแกล้งอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ทำไปเพราะว่ามันได้ทิปเยอะ
อ่า เออ อ่า
แล้วเวลาให้ทิปนี่ก็ทรมานกับเธอด้วยนะจะต้องเอาขวดโซดาหรือขวดอะไรเนี่ยแล้วก็เอาแบงค์ยัดลงไป
อ่า
แล้วมันจะเปียกๆก็จะแปะอยู่ในในขวดอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องไปหาวิธีงัดมาเขาจะชอบให้เราร้องไปแล้วหาวิธีแงะไปด้วยร้องไปด้วยอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วมันต้องแงะได้ทุกขวดเพราะเราต้องเก็บทุกบาททุกสตางค์ให้ได้ไงสมัยก่อนแบงค์ห้าร้อยนี่ก็ใหญ่สุดแล้วไม่มีแบงค์พัน
อ่า เออให้ไม่ให้กันดีๆมาใส่ขวดโซดา
เออก็ตอนเนี้ยเป็นแงะแต่ขวดแงะแต่ขวดแงะแต่ขวด
พี่ไม่เคลี้ยงให้แตกแล้วพี่ก็หยิบนะฮะ
ก็จะเคลี้ยงแตกกูก็นั่งใช้ค่าขวดกูก็แย่ไปไปมีสมองมาถามจริง
เออ
เออที่ทุกวันนี้มีงานทำเนี่ย
ไปเลยอ่ะ
เออ
มีสมองไหมไม่มีเออ
เห็นไหม
อยากทำอะไรเดี๋ยวไปทำกัน
นี่ มึงไม่ยอมพี่เขาพี่เขาก็งัดมึงตลอดอ่ะ
เออไม่ต้องกลัวหรอก
ไปลอง
อยากได้แต่คราวที่แล้วแล้ว
ไปลองจับจับดูจิ้มจิ้มดูเช็คของก่อน
มา
เย้ยพี่อย่าเลยเดี๋ยว
เออ เออนิดนึง
ไวเลสไวเลสมันเคลื่อน
เออนี่นี่ เอาเรามาหัว หัวเชื่อมเชื่อม
เอ๊ะ
เออก็ได้อยู่นะ
แปะไม่เฉยทำไมนิ้วมันกระดิกอย่างนี้วะ
เออ
มีเคียร์ด้วยมีเคียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเช็คแล้วหัวเชื่อมนะมึงไม่ใช่
น้ำใสมาแล้ว
เออ
อ่ะเสร็จปุ๊บก็งัดงัดติ๊บจากขวดโซดากันไป
อ่ะ อ่ะก็นี้พอ
คนก็คิดว่าเออเออไอ้นี่ทำเรียนแบบกระเทยเหมือนว่า
เออก็เลยก็เลยก็เลยอยู่สภาพนั้นมาจนกระทั่งแน่ใจว่าโอเคละทำอย่างนี้ไปเลยดีกว่า
อืม
ก็คืออยู่จนชัดแล้วคราวนี้ผมยงผมยาวเลยแต่งตัวผู้หญิงเรียบร้อย
อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งพี่เขียวเจเน็ตเขียว
อืม
เขาบอกว่าไปออกรายการให้เขาหน่อย
อืม
เขามีรายการของบริษัทหนึ่งจัดขึ้นมาทางโทรทัศน์เนี่ยให้แข่งก็จะมีไมเคิลตังกับเจเน็ตเขียวแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องหาดาราซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยไปยืนเชียร์ตัวเองเขาจะแข่งว่าคือสองคนนี้ใครชนะ
อืม อ่า อืม
ฝั่งไมเคิลตังก็เชิญพี่ตู้ดิเลกไป
อืม
ฝั่งเจเน็ตเขียวก็เลยเชิญซันนี่ยูโฟไป
อ่า
นั่นแหละถึงได้บอกคือทำให้ทีมงานจาก จาก ตรงเนี้ยคือกรี๊ดแตกไปเลยคือโทรตามหนังสือพิมพ์ตามโปรดิวเซอร์ตามทุกอย่าง
จำได้เลยว่าคราวนั้นนี่เป็นข่าวใหญ่มากซันนี่ยูโฟแบบว่ากลายเป็นแบบ
มาก มีใหญ่กว่านั้นอีกนะเพราะที่บ้านก็รู้พร้อมกับประชาชนนั่นแหละ
เอาเฮ้ย
ที่บ้านไม่รู้เป็นคนเป็นคนเก๊กแมนเนียนมากอ่ะเนียนมากไปโรงเรียนนั่นแรก
ไม่รู้เลยแม้กระทั่งว่าเป็นแบบเป็นกระเทยแต่ไหนแต่ไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีการรู้สักนิดเพราะว่าแบบว่าอย่างหลานๆที่เราส่งเรียนอยู่นี่ก็แบบคุณอาที่แบบเสาหลักของบ้าน
อ๋อแสดงว่าตอนตอนอย่างเงี้ยที่บ้านก็ไม่รู้ว่า
อาเราเท่
ว่าแต๋วแต๋วตุ้งติงไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อพี่พี่ไม่ได้อยู่ไม่
ไม่รู้
อ้าว
ส่งส่ง
ได้อยู่กับที่บ้านเหรอฮะ
ไอชิบหายเดี๋ยว
อยู่กับที่บ้านแต่ที่บ้านไม่รู้ดูไม่ออก
โอ้โห
ถึงได้เวลาขึ้นเวทีมันถึงได้เก๊กเหมือนไง เพราะมันต้องเนียนที่บ้านตลอดชีวิตจริงเนี่ยมันต้องเนียนตลอด
โอ้ตายแล้ว แล้วตอนแต่งหญิงนี่คือมาอยู่ไม่ได้อยู่กับที่บ้าน
ใช่ก็คือแบบว่าอยู่คอนโดต่างหากเพราะว่าเราต้องทำงานเราก็คือขับกลับบ้านไกลไม่ได้
มาถึงทุกวันนี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณตัดสินใจถูกไหมที่ที่ที่แปลงโฉม
อ่า ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ยังทำแบบนี้อยู่ เพราะว่าไม่เคยมีวันไหนที่รู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วผิดหวังกับความเป็นซันนี่ยูโฟเลย
อ่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับความเข้าใจกับ
อืม
สาธารณชนของครอบครัวเนี่ยวิธีการคืออะไรคุณอธิบายมาหรือคุณก็ทนทนเอา
ไม่มันคือจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันต้องออกไปพบปะผู้คนต่างๆออกจากบ้านเนี่ยมันต้องเจอแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันต้องคอยบอกไปเรื่อยอะ
อืม
บอกจนกระทั่งวันนึงรู้สึกแบบคือบอกทีละคนไม่ได้ละเราต้องทำให้เขาให้เขาเห็นอะไรสักอย่างในการเปลี่ยนแปลงว่าสมัยก่อนไม่มีใครก็มาเปิดตัวแบบนี้อยู่แล้ว
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการของครอบครัวเนี่ยเอาเป็นว่าปีกว่าเกือบสองปีเนี่ยเราไม่ได้เข้าบ้านเลยส่งตังอย่างเดียว
อืม
ทำให้เขารู้ว่าคือชีวิตเราสบายขึ้นจริงๆเราเราสู้เราจริงๆ
อืม
แล้วก็เราอยู่เราได้จริงๆทำจนกระทั่งสังคมคือเริ่มยอมรับขึ้นเรื่อยๆระยะหลังจากนั้นมาก็คือไวรัสเอ่อปี สองพัน ซึ่งตอนนั้นดังมาก วาย ทู เค
วาย ทู เค
ไวรัสไวรัสกระเทยมรณะ ก็เป็นเนี่ยแหละเปิดปีนั้นแหละปี สองพันพอดีพอหลังจากเปิดไปปุ๊บเนี่ยทีนี้ก็แพร่ไปทั้งวงการเลย
อืม
เริ่มตูดบิดกันเป็นแถวแล้วทีนี้
อ่าใครต่อใครหลายคนที่
ออกมากันใหญ่เลย
ดังจากเป็นผู้ชายแล้วก็เปิดเผยตัวตนนี่ผมว่าอาจจะได้แรงบันดาลใจจากคุณซันนี่เนี่ย
ใช่
ฮะ
แหละ
ถือเป็นกรรมไง
อ่า นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่สองนะ
ปรากฏการณ์ที่สอง
ปรากฏการณ์ที่สามก็คือว่า อุทาหรณ์ของคนทำศัลยกรรมเลย
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเหมือนกันว่าทำแล้วเน่าแล้วเจ๊งมาจุดเริ่มต้นคืออะไรฮะกับการทำศัลยกรรมทำไมไปเจอหมอไม่ดีทุนต่ำหรือยังไง
ทุนต่ำขี้งกทุนต่ำเพราะมันหาเงินไม่ได้คือชีวิตกำลังแบบระเนระนาดแบบโอ้โหระยำตำบอขนาดนั้นใครจะมีเงินไปทำแบบไปถามหมอทำไงให้หน้ามันทรงคือหน้าอย่างเงี้ย มันหล่อใช่แต่ลองคิดสิว่าถ้าผมยาวมีขนตาอะไรมาเนี่ยเหมือนติ๊กชีโร่ใส่วิกอะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ไปว่าเลยพี่ติ๊กนะแต่ด่าตรงๆพี่ติ๊กคะ
ฮะ อ่า
คือหน้ามันเป็นทรงผู้ชายอยู่เนี่ยมันคือมันจะอยู่กับความหล่อเงี้ยมันไม่ได้ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไฮเทคอะไรที่จะมาอินเทอร์เน็ตหา search หรืออะไรเงี้ยมันปรึกษาได้เป็นเป็นคนๆไปก็เขาบอกไปพาไปหาหมอก็โดนหลอกไปคลินิกเถื่อนเพราะฉะนั้นก็จะไปฉีดมันฉีดตรงนี้แต่มันก็ร่วงมาตรงนี้ไง
อ่า อ่า
ฉีดแล้วมันก็ค่อยย้อยออกมามาเรื่อยอ่ะ
อืม
ก็นับวันมรณะนับถอยหลังเลยว่าเมื่อไหร่กูจะได้ผ่าออกสักทีนึงแล้วก็นมนี่โดนหลอกไปฉีดในเมืองจีนเลยนะ
อืม
ก็ไม่รู้มันไปเพราะงกมั้งหรือไม่มีตังค์จ่ายไม่รู้
มันมัน
คือตอน
เราไม่เราไม่รู้จักใครหรือว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมากพอหรือว่ามันเป็นราคาที่มันประหยัดหรือไง
สมัยก่อน ถ้าคนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะรู้เลยว่าที่ไปฉีดฉีดสมัยก่อนเนี่ยทุกคนฉีดเหมือนเราหมดแหละเพราะว่ามันไม่มีใครไปอยู่ดีไปหาหมออ่ะจะมาทำ
อืม
V shape เงี้ยแสนห้าแสนห้าลองนับไปสิบกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ V shape โอ้โหกูขายตัวกี่ปีเนี่ย จะ V shape ทำไมเนี่ยอยู่อย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาบอกว่าไปฉีดเถอะไม่เป็นไรหรอกสามพันเองแล้วก็อ้าวก็ไปสิ
อืม อืม อืม
เพราะว่าไปถึงก็เจอดาราเจอไฮโซก็นั่งกันเต็มไปหมดเลยก็ใครจะไปรู้ว่ามันคลินิกหรือหมอเถื่อน
อ
ก็โดนกันไปตามๆกันทีนี้ใครเน่าน้อยเน่าเยอะก็อยู่ที่ความสวยละ
ืม ของเราที่ว่าเน่านี่มันเน่ากันขนาดไหนฮะพี่ซันนี่
คือหน้าไม่เท่ากันเลยแต่ละวันวันนี้เดี๋ยวโยกซ้ายบ้างโยกขวาบ้าง
อืม
เดี๋ยววันนี้มันขึ้นบ้างวันนี้มันลงวันนี้มันมันไม่อยู่กับที่อ่ะ
แล้วมันเจ็บไหมอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บหรอกมันมันเจ็บใจมากกว่าเพราะว่ามันคือมันอยู่ที่หน้าเราแล้วเราต้องส่องกระจกเจอหน้าทุกวันนี้มันก็ไม่ไหวไง
อืมอืม อืมอืม
ทีนี้มันเริ่มแบบมีอาการแล้วคือเนื้อเริ่มช้ำเริ่มอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บคือ
อ่า
ก็ตื้อหมอคือปีสี่สามเนี่ยพอฉีดเสร็จปั๊บเนี่ยเริ่มปรึกษาหมอแบบเริ่มรู้จักหมอเยอะมากขึ้นก็ปรึกษาไปเรื่อยๆก็มาจนปีสี่เจ็ดอ่ะสี่ปีหมอที่ยอมผ่าให้
อ่า อืม
ก็เลาะหมดเลยทั้งหน้าทั้งทั้งนมทั้งสะโพกเลาะหมดเลย
ก็ซ่อมกันใหม่หมดเลย
ซ่อมใหม่หมดเลยทีเดียวเลย
อือหื
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าวันที่จะเข้าห้องผ่าตัดอ่ะเราก็รู้สึกว่าคือ ฉันอยากจะบอกใครดีอ่ะอยากจะบอกที่บ้านก็กลัวที่บ้านเป็นห่วง
อืม
ก็เลยโทรไปบอกเพื่อนเพื่อนก็ทำงานอยู่หนังสือพิมพ์
อ่า
ทีนี้นักข่าวเลยมาเต็มไปหมดเลยวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบลงข่าวแล้วก็ไปไปอัดรายการตีสิบตอนวันจันทร์ผ่าคืนวันเสาร์
อืม อืม
วันอาทิตย์ยังไม่ทันได้พักอะไรเลยวันจันทร์ไปถ่ายนะ
อืม
ถ่ายแล้วออกคืนวันอังคารเลย
อืม
เพราะนั้นก็คือเป็นปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งที่ทำขึ้นมา
ก็คือเป็นอุทาหรณ์ของคนทำศัลยกรรมแล้วเจ๊งนะ
เจ๊ง
เพราะว่าเนี่ยสัปดาห์ก่อนนู้นเราเพิ่งได้คุยกับน้องอ่าหญิงแย้
แย่ แย่
อ่าหญิงแย้นี่โอเคทำแล้วก็สวยก็ว่าไปอันนี้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าต้องระวังเลย
ใช่
คือตอนตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมฮะโอเคแล้วใช่ไหมฮะ
โอเคหมดแล้วลองก็ได้
เออไหนไปลองลองจับดูซิว่ามันเออ
ไหนดูซิไหนดูซิอ่ะโอเค
เออ
ดีแล้ว
เออ
แค่นี้เหรอ
ไปจับทำไม
แค่นี้พอผมมักน้อย
เอ้ยเอาก็ได้หนูไม่ได้อะไรหรอก
เออ ดูจับดูนมนมที่มันเออ
ของแท้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมล่ะ
เล่นได้ด้วย
อ้าวนี่ถ้าไม่ใช่รายการเธอจะไม่ทำนะนะเน็ก
เออ
เอ อ
นมกระดิก
เออเขาเรียกมิลเชคกับคุณมิลเชค
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ล่าสุดผมดูหนัง
ดูอะไร
ไอเดอะล็อกอะที่เป็นนักกล้ามอะกระดิกอยู่ผมไม่คิดว่าผู้หญิงจะกระดิกนมได้
เออ เออ อ่าเห็นไหมเห็นไหมทำได้ด้วย แล้วเป็นคนเดียวด้วยนะในประเทศไทยที่ทำได้ด้วย ตายแล้วมึงตัดช่วงนี้ออกมาได้ไหม
เออเดี๋ยว
ออกกาศไปเลยไม่เป็นไรเราเป็นคนไม่อายอยู่แล้วสบายๆเปิดเผย
ตายแล้วไปเร็วกระดกสู้พี่กัน
เออ
จะดีนะ
เอ
มันก็มันก็โอเคมันมีอะไรให้มันเล่นเล่นมิลเชคเก๋ๆไม่เป็นไร
อ อ่ะปรากฏการณ์ที่สามนะฮะอุทาหรณ์ของการทำศัลยกรรมพลาดไปปรากฏการณ์ที่สี่มาเป็นกระเทยหมอดูกระเทยดูหมอ
อ่าเป็นศัลยกรรม อ่าจริงๆ จริงๆก็คือแบบดูมาตั้งแต่ประมาณสิบแปด สิบเก้าแล้วมันยี่สิบกว่าปีแล้วดูมาตั้งแต่ทีนี้มันดูเหมือนก็เจอใครก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดจะเก็บค่าครูหรืออะไรบ้างอาจารย์ก็บอกว่าเก็บบ้างก็ได้นะเพราะมันต้องไปทำบุญที่เจ้ากรรมนายเวรต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ
อืม
ทำ
ไปเรื่อย
ทำไมถึงสนใจศาสตร์นี้ครับ
ไม่ได้สนใจเลยแต่ว่าคือเป็นคนที่พอเขามาถามอะไรแล้วเราก็บอกเขาได้อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาตลอด แล้วถ้าคิดว่ามันเอามาทำเป็นอะไรที่ทำเงินได้รวยอ่ะ คงทำมาตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
แต่คือไม่ได้คิดว่าจะเอาทางนี้แล้วเอาเอาดีมาจนถึงรวยไม่ใช่เอาไว้เอาไว้ช่วยคนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืมอืม
อืม
ว่าพอวันหนึ่งโดนขีดให้กลับมาจะต้องจะต้องมาดังเรื่องพวกเนี้ย
อืม
มันก็ต้องโดนขีดกลับมาเราหนีไม่ได้อยู่ดี
อืมแล้วการดูหมอของพี่ซันนี่นี่คือเป็นเป็นเป็นศาสตร์แนวไหนฮะ
เออต้องบอกกันว่าบางทีจริงๆแล้วคือเราก็นั่งพูดบอกได้เลยนะ
สัปดาห์ก่อนนู้นเราคุยกับหมอกิจคอนเฟิร์ม
ครับ
นะ
ผมไม่ถามเรื่องดวงหมอกิจสักคำเลยนะ
เออ
อืม
ผมจะถามกับพี่นี่แหละ
อืมมีบัตรประชาชนไหม
มีฮะ
อ่าเดี๋ยวเตรียมไว้เดี๋ยวฉันจะบอกเลขไปแล้วเดี๋ยวเรามาบวกด้วยกันดูซิว่ามันจะตรงไม่ตรง
อืม นะนะจำจำเลขบัตรประชาชนได้ไหมเขียนอ่าเขียนเนี่ย
อ่า จำได้ฮะเขียนเลยมาฮะ
อย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนเพิ่งเขียน
ฮะ
อ่าเรามาเอาเขียนข้างหลังนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้
อ่าพี่ผมขอด้วยผมขอด้วยอ่า
อ่าได้ได้มายืมปากกาหน่อยสิ
เอาเว้ย
อ่ามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะประกาศเลยนะ
อ่า ว่า
นี่คือการดูหมอครั้งแรก ในชีวิตผมเลยนะ
ใช่นะไม่เคยดูหมอเลยนะพี่
ไม่เคยดูหมอผมไม่เคยให้หมอคนไหนดูเลยนะ
เพราะว่าอย่าง ใช่อย่างเดินเข้าไปตามพญาไทหลับตาปีไม่เคยดูหมอเลยนะ
ไม่ใช่แล้วเขาจะรักษามึงยังไงล่ะ
ของนันเน็กเนี่ยจะมีเลขสี่ตัวที่ผูกพันอยู่ในดวง ถ้าสมมุติเป็นเป็นหมอดูที่แบบไปวางลัคนาเนี่ยจะต้องทราบวันเดือนปีเกิดก่อน แล้วจะรู้ว่าดาวสี่ดวงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากคือหก สี่ หนึ่งและแปดคือดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ราหู
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นนันเน็กจะวนอยู่กับสี่เลขนี้ ทีนี้สี่เลขนี้มันอยู่ในไหน ก็คือบัตรประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรวยขนาดไหนคุณก็เปลี่ยนเลขที่บัตรคุณไม่ได้
อ่า
อืม
บ้านเลขที่บางทีซื้อได้นะ
อืม
ทะเบียนรถซื้อได้ แต่บัตรประชาชนเปลี่ยนไม่ได้
อ่า แต่ผมให้คุณผู้ชมดูนะเป็น private นะโอเค
อ่ะ อ่ะ โอเค หกสี่หนึ่งแปดอันนี้เลขบัตรเดี๋ยวซันนี่บอกกันว่าเลขบัตรประชาชนคนไทยฟังดีๆมีทั้งหมดสิบสามหลัก
ฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีหมวดคือหลักแรก เว้นสี่หลักต่อไปเว้นห้าหลักต่อไปเว้นสองหลักแล้วก็เว้นมาเป็นหนึ่งหลัก
อ่า อืม ฮะ
วันนั้นลงเศษที่ตรงนี้อะไรแล้วแล้วแต่เนี่ยเป็นเศษท้ายซึ่งเราจะต้องมาทายว่าบั้นปลายเขาหรือตัวเขาจะต้องทำอะไรแบบไหนแต่สามตัวท้ายมีความสำคัญมากเพราะว่ามันจะมีเลขซ้ำกันมาทั้งแถวแล้วแต่สามตัวท้ายนี่จะเป็นตัวแบ่งจริงๆ
อ่า อืม อ่า ต้องบอกเลยว่าทุกเลขที่ผมมีนะฮะ
พับไปก่อนพับไปก่อน
สัมพันธ์กับเลขชุดนี้ที่พี่ซันนี่นิมิตขึ้นมาเอง
ใช่ ใช่
หน้าตาเฉยขึ้นมาเลย
อืม
เออเออเออแต่ด้วย ด้วยความเป็น private นะฮะผมจะไม่บอกบ้านเลขที่ผมหรือ
อ่า อ่างี้บอกแค่วันบอกแค่วันเกิดไม่ต้องบอกปีเกิด
ฮะ
บอกแค่วันเกิดพอ
วันเกิดนะครับผมเกิดวันที่สิบเจ็ดฮะ
อ่าสิบเจ็ดหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้เลขแปดอยู่ดีอ่ะ
อืม
แล้วเกิดเดือนอะไร
มกราฮะ
มกราก็เลขหนึ่ง
นั่นไงล่ะ
ราศีมังกร
เออ
แล้วเกิดตรงกับวันอะไร
อ่า อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะพี่
เออเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวนะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นี่ผมไม่ยืนยัน
อ่าเดี๋ยวไปเราไปลองดูเดี๋ยวไปลองดู
อ่า
ไป
ทีนี้อ่ะไอตัวนี้พี่
ของ
อ่า
มันเนี่ยมันมันมันเนี่ยนะมาเกาะผมกินนะผมต้องลำบากต้องมาปลูกปั้นมัน
ผมบ้างพี่ เออ
อ่า
พ่อกับแม่มันก็เอามันมาฝากกับผมพี่ดูให้มันหน่อยดิมันไอตัวนี้ต้องเลขไหนเนี่ย
อ่า
อ่า
ของของคนนี้เนี่ยคือก็ขึ้นมามีเลขสองก่อนนะคะแล้วก็จะมีเลขเจ็ดนะคะมีเลขสามแล้วก็เลขห้า
อ่า
สองเจ็ดสามห้าอันนี้ลายมือเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่าโอเค
อ่า เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเศษเลขคือจะบอกเลยว่าสุดท้ายคืออะไรเพราะเมื่อกี้เห็นเวลาเขาเปิดสมองเราจะเห็นได้ชัดมาก
อ่
อย่างเงี้ย
โอ้โ
า
เป็นต้น
ห
อย่างสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกนี่เป็นเท่าไหร่ละสิบสาม
อ่าฮะ
อ่า
สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดถูกไหม
อ่า
อืม
ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็น
อ่าสามเจ็ดอ่า
สาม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  สามสี่ สามห้า
อ่า
โอ้โหเป๊ะเลยนะเนี่ย
โอ้โหไอตัวนี้จบง่ายกว่าเยอะ
แล้วบ้านบ้านเลขที่คือ
อ่ายี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ่ะเขียนแล้วเขียนเลย
อืม
อืม นี่คือเลขคอนโดนี่ใช่ไหมที่อยู่นี่ใช่ไหม
อ่า
อ่า
อ่านี่ชัดเลย
อ่านี่อ่านี่บวกเป็นสามเป็นสิบ สิบเก้า
อืม
นะคะก็บอกบอกว่าคืออันเนี้ยมีหมู่หรือมีอะไรอีกไหมเพราะรู้สึกว่าเลขไม่ได้มีเท่านี้
ไม่ ไม่มีหมูฮะ
มีแบ่งอะไรอีกไหม
ไม่
ซอย
ไม่มีฮะ
เป็นคอนโดคอนโด
บ้านอยู่ติดถนนเลยเหรอ
ซอยไม่มีเลขอะพี่
ซอยอะไรไม่มีเลขวะ
อะไรอีกแย่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซอยเป็น
<laughs> อยู่แถวไหนของมึงเนี่ย
ซอยดื้อๆขึ้นมาเงี้ย
อ๋อนี่ไงวิวิภาวดีสิบหก
ฮะ
สิบเก้าเหรอ
ซอยสิบเก้าฉันรู้เลยว่าตัวเลขมันไม่หมด
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บ้านเธอไม่ได้อยู่ริม
เลขเห็นเลย
เห็นเลขอะฮะ
จะตายในสามวันเจ็ดวันเนี่ย
โอ้
อันนี้คือแช่งให้มันไปเร็วๆซะใช่ไหม
มันบอกอะไรอะพี่
เออ
มันบอกได้เลยว่าคืออย่างอย่างเงี้ยเลขอย่างเงี้ยขึ้นมาคือเราเห็นเพราะว่าเมื่อกี้ตัวเองเปิดเปิดสมองคือการเปิดสมองเปิดคลื่นแล้วสัมผัสได้ง่ายเนี่ยมันก็จะสัมผัสได้เร็วขึ้น
อืมอ๋อที่
อืม
คือ
เมื่อกี้พี่จูบปากนี่เปิดสมองเลยฮะ
เปิดสมองเลยตอนรูปครั้งแรกอะตั้งแต่ก่อนจูบปากอีก
อย่างนี้ไปพี่แปลว่าแปลว่าหมอดูพี่จะต้อง
รูปวับ
ลวนลามลูกศิษย์ก่อนถึงจะ
ไม่ต้องลวนลาม
อ๋อถ้าอมหำจะชัดมาก
แค่แค่ถ้าสมมติว่าอยากจะโปรโมทตัวเองอาจจะเป็นหมอดูลายไข่คนแรกของประเทศไทย
ดูเง่า
ยืดออกมาแล้วดูแล้วลายเป็นยังไงอะไร
หมอดูเส้นอย่างเงี้ย
เออหมอดูลายตายห่าแล้วกูหมดภาพแล้วหมอดูหมอดูกูเพราะนั้นบวกไปอ่ะบวกเป็นสามบวกเจ็ดเป็นสิบเป็นสิบเก้ายี่สิบเป็นยี่สิบเก้าสองบวกเก้าเป็นเท่าไหร่
แล้วแล้วยังไงพี่ อืม อืม สิบเอ็ด
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
เลขนี้แหละ
โอ้โห
แล้วถ้าเราตีออกมาเป็นอย่างทักษาจรเวลาตีทักษาจรบางคนถามบอกตอนนี้ดูศาสตร์อะไรคือแบบดูได้หมดเลยยกเว้นดูลายเท้าดูไม่เป็นจริงๆเพราะว่าไม่ไม่รู้จริงๆขยำกระดงกระดาษแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืมอืม อืม ไปเคยดูหมอมาหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เคยดูหมอมาก่อนหรือเปล่า
เคยดูฮะ
อ๋อ
อ่านี่ทักษาจร
นี่ผมเปิดซิงเลยนะเนี่ยมา
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติคุณตกแบบเลขแบบนี้ก็คือเราจะต้องวัดไปเลยว่ามันคืออะไรมันเป็นปีที่อุตสาหะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แช่งนะ
อืม
ทนทนเหนื่อยเอาหน่อยอ่ะเพราะว่ามันต้องฝ่าอะไรเยอะมากชีวิตื
อ ม
แปลว่าแปลว่าเนี่ย
ก็แล้ว
แปลว่าอีกอีกนานกว่าจะประสบความสำเร็จเลย
ก็อีกแม่งก็จะเป็นหนี้ใหม่ก้อนหนึ่ง
อ๋อนี่ก็เหี้ยไม่เอาไป
โอ้ยเกาะนะเนี่ยไปไหนล่ะ ไปไหนดูแลกันก่อนเออ
เออ นี่จะผ่อนอะไรอีกเนี่ย
อะไรนะฮะ
จะผ่อนอะไรอีก
ผ่อนรถ
เห็นไหมจะมีหนี้แล้วเนี่ย
เงินเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอีหาอยากได้เบนซ์ประตูปีกนก
โอ้โห
เออ
เป็นนี่มึงทำอะไรเกินตัวไปบ้างป่ะเนี่ยฮะ
คนเรามีสิทธิ์ฝันแหม
เออฝันไม่เป็นไรแต่ว่าคือได้เป็นได้เป็นหนี้ได้ต้องผ่อนอะไรแน่ๆเพราะว่ามันดวงมันต้องตกแบบนี้อยู่แล้วอังคาร
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยหลานจะเล่นไม่ขีดแล้วไฟไหม้คอนโด ก็บ่นไว้
เย็นจะบ้า
<laughs>
เออแปลว่าเร็วๆนี้นี่ยังไม่ยังไม่ยังยังยังไม่ลองไม่รวยสามเดือนหกเดือนนี่ยังไม่พีค
เออ ยังพลิกถ้าพลิกถ้าพลิกถ้าเป็นพระรหัสเนี่ยเราพลิกพลิกปีหน้า
จบกันทียังไม่ไหวแล้ว
โอ้ปีหน้าเฮ้ยไปไหนล่ะ
กู
ไม่แน่อาจจะน้าตายปุ๊บแล้วผมขึ้นแทน
แยก เอ
เออใช่เออ
อพี่ยินดีด้วยโอ้ย
ขอบคุณครับ
เออ
บ้าแม่จริงเลยอ่ะนี่ก็คืออีกปรากฏการณ์หนึ่งเป็นกระเทยดูหมอ
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยงานดูดวงเนี่ยมาก
อ่า
ทุกวันมากมายขนาดไหนฮะ
มากแต่บอกไว้ก่อนว่าคือดูทีเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกคือเหมือนคนที่ลำบากเนี่ยคือจ่ายต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือถ้าเราดูฟรีคือคุณก็ต้องไปทำบุญแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเราด้วย
อืม
เอางี้วันนี้ผมถือว่าผมไหว้ครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ก็คือยังไงแล้วแต่เพราะว่าอย่างบางคนคือฟังไปบางทีแบบโทรศัพท์มากันใหญ่เลยพี่ซันนี่ดูหน่อยดูหน่อยคือแบบบางทีวันหนึ่งร้อยสองร้อยสายแล้วก็ไม่มีเวลาดูได้ขนาดนั้น
โอเค เออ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 
อืม ก็ถือว่าคือใครที่ลำบากบางทีเราก็ดูว่าคือบางทีดวงมันตอแหลไม่ได้ไงว่าเขาลำบากหรือไม่ลำบาก
อืม
บางคนมาแกล้งดูแล้วแบบว่ามันลำบากเราก็ด่าใส่เลย
อืม
อย่ามาตอแหลฉันรู้เธอมีตังค์ถ้าเธอจ่ายอย่างนี้ถ้าว่าแช่งตัวเองเธอก็ไปแช่งตัวเองแล้วกันว่าเธอไม่มีตังค์
อ่า
ชัดเจนมาก
ไม่จะตายยังไง
รู้ทำไมวะ
ไม่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นกูจะมีด้วยจะมีกูอยู่ด้วยกูจะได้กูจะได้หลบ
อ๋อ ไปด้วยกันบ่อยๆอะ
เออถ้าจะตายก็คือคงตายคาอกคุณนี่แหละ
โอ้
โอเคดีงั้นไปขอให้มึงโชคดี
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนให้เบนซ์อะติดลบ เฮ้ย อุ้ย
ดีไหมพี่ผมผมเป็นไงพี่ผม
ดีบอกเลยอาทิตย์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 เป็นหลักแล้วก็ยิ่งราหูปีนี้ยิ่งเอ่อตอนนี้อยู่ในราศีตุลเนี่ยอ่าส่งผลบางทีอาจจะส่งความผกผันให้บางคนแต่สำหรับนันเด็กเองเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าคือสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยคือคุณทำธรรมดาไม่ได้คุณทำมาถูกทางแล้ว
อืม
เราก็ไม่รู้จะเรียกยังไงพี่น้องเพราะเรารุ่นรุ่นปีน่าจะจริงๆน่าจะปีเดียวกันด้วยซ้ำพอๆกันเลยอ่ะมารุ่นเดียวกันบอกเลยเลยว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนเนี้ยสร้างไปเลยปีหน้าเนี่ยพบกับเรื่องที่ดีๆแล้วก็สิ่งที่วางคาดหมายไว้แน่นอน
เออพอๆกัน อ่า ประเด็นสุดท้าย
อ่ะ
เรื่องความรักเราเป็นไงฮะ
โอ้ย
ซันนี่ยูโฟเนี่ยคุณก็ลันลาอะไรกันไปคุณมีผัวเป็นตัวเป็นตนไหม
อืมไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ เอาจริงๆเราเราไม่มีเลี้ยงผู้ชายหรือเราไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนเลยฮะ
ฉันบอกตรงๆนะฉันอยากเลี้ยงผู้ชายมากแต่ไม่มีผู้ชายเลี้ยง
อืม
ทำไมพี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่อะ
ก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่เห็นมีผู้ชายกล้าเดินเข้ามาใกล้ไม่รู้ไปไหนของมันก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
แปลกอ่ะ
จริงๆพี่ต้องเป็นแบบว่าพวกแบบว่าสไตล์แบบซุ่มๆหรือเปล่าพวกหนุ่มๆมันกลัวอย่างเงี้ยมันตะเลิดนะพี่ต้องแบบว่า
ซุ่มยังไงอ่ะคือฉันจีบผู้ชายไม่เป็นอย่างนี้ดีกว่าฉันไม่รู้ว่าคือเดินก็ไปบอกว่าไปนอนกันไหมเหรอหรือเอาก็ป้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
เออ แล้วมันแล้วพี่ไม่มีคนที่แบบว่าเออคุยถูกคอแบบว่าแบบ คบเป็นเป็นแฟนเป็นเพื่อนสนิทเลยที่เป็นผู้ชายหรือไงเหรอ
ไม่มี เคยเคยมีเคยตอนปีสี่สามสี่สี่นี่แต่งงานด้วยซ้ำนะ
อืม
แล้วก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเคย
คือดวงดวงคู่อาจจะไม่ดี
อ่า อ่ะอัปเดตชีวิตพี่พี่ใหญ่ใจดีของเรานะฮะทำงานกันบ่อยแต่ไม่ได้มีโอกาสคุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยเดี๋ยวเราคงเจอกันเรื่อยๆแหละนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ใช้บริการแบบว่าแม่หมอของเธอได้นะฮะผมยืนยันเลยนี่การดูดวงครั้งแรกออกทีวีของผมนะ
<laughs> อืม
แม่นยำ
แม่นแม่นมาก
ค่ะ
นะฮะ เกี่ยวกับไปนี่ก็เคยดูดวงมาบ้างเหมือนกัน
ฮะ
เออ
แต่เท่าที่แม่หมอเนี่ยวิเคราะห์เจาะลึกกันแล้วเนี่ย
อืมใช่เลย
ถือว่าถูกต้องถูกตรงนะฮะโอเค
ฝากฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อ Beauty Club นะคะก็คือจดลิขสิทธิ์ทำขึ้นมาแล้ว
ฮะ
เพราะว่ามันมีสินค้าหลายตัวมากคือ Active by Nivea ซึ่งเป็นอาหารเสริมตอนนี้ขายติดหนึ่งในสามแล้วที่ขายดีมีเดอแรงมี Sunny Serum เนี่ยก็จะหาซื้อได้ในอยู่ใน
อืม
Beauty Club ซึ่งเป็นบัตร Member Card
อืม อืม
ก็เดี๋ยวคงรายการคงจะขึ้น ไอ จี ข้างล่างให้ แ
อ่ะ
ได้ครับ
ล้วก็มีไลน์ที่ติดต่อ
ไอจีคืออะไรไอจีคืออะไรฮะ
ไอ จี คือ Beauty Club หนึ่งศูนย์แปด Beauty Club หนึ่งร้อยแปด
อ่า
ค่ะ
โอเค
ส่วนไลน์นี่คือ Sunny Serum S U N N Y S E R U M สามารถไลน์มาได้เลย
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมีอีกอันนะฮะเบอร์นะฮะมะเร็งผิวหนังนะฮะ
<laughs> ติดต่อทางนี้
ไม่มีอะไรว่าไปใช้แล้วดีนะโอเคขอบคุณที่มาร่วมสนทนากันครับพี่ซันนี่ยูโฟครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Naked Show เชิญท่านมาสำราญสำราญกับ Naked Show มามามาเข้ามาเข้า